สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้ก็เป็นเมนูน้ำพริกกากหมูแต่เป็นน้ำพริกกากหมูสูตรของคุณยายโจ๊กเองซึ่ง โจ๊กมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนไม่น่าจะเคยทานนะครับก็เดี๋ยวลองทำทานดูเดี๋ยวเราจะแชร์กันก็เมนูง่ายๆวันนี้ส่วนผสมไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ ก็แน่นอนก็มีกากหมูนะครับหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงอันนี้ส่วนตัวโจ๊กชอบชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าเวลาที่เราเจียวแล้วเนี่ยอันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นเวลาเจียวอ่ะชิ้นมันจะดูใหญ่ทานมันจะ มันมีชิ้นของกากหมูอ่ะเนาะ แล้วก็ เครื่องพริกแกง ก็ กระเทียมครับผมหนึ่งถ้วยแกะสะอาดนะครับ หอมแดงมากกว่า กระเทียมนิดหน่อย พริกใช้เป็นพริกสองประเภทนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้พริกเม็ดเล็กอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ยี่สิบเม็ดพริกพริกแห้งเป็นพริกขี้หนูนะฮะแดง แดงแดงเล็กๆมันจะเผ็ดเกินฉะนั้นก็จะใช้พริกใหญ่ลงไปด้วยอีกสิบเม็ด ประมาณนี้นะครับ ปรุงรสก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนี่นะฮะ เราก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็มะเขือเทศอันนี้สำคัญเลยต้องมีนะครับ หนึ่งถ้วยหั่นไว้ใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะครับเพราะเราจะผัดให้มันเละปนไปกับเนื้อเนื้อของน้ำพริกเลย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราเริ่มจากการ คั่วส่วนผสม ของน้ำพริกก่อนที่เราจะไปโขลกกันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการคั่วพริกก่อนเลยนะครับก็เป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็พริกเม็ดเล็ก อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้เผ็ดกว่านี้ใส่เยอะกว่านี้นะครับ พอดีโจ๊กชอบทานกากหมูเยอะๆน้ำพริกไม่ต้องเผ็ดมากนะฮะ แบบคลุกข้าวแบบสีจัดๆนะฮะแล้วก็ทานกับผักต้มไข่ดาวกรอบๆหรือปลาเค็มนี่เหมาะมาก ตรงนี้เดี๋ยวโจ๊กขอเวลาคั่วสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราคั่วพริกมาจนมันได้ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยมาคั่วกระเทียมหอมต่อ ต้องรอให้มันเย็นนิดนึงครับมันจะได้โขลกง่ายๆเพราะว่าถ้ามันยังไม่เย็นเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ ผิวมันยังมีความหนืดอยู่ฉะนั้น พักเก็บไว้ให้มันเย็นสักครู่หนึ่งมันจะกรอบมันจะได้โขลกง่ายนะฮะ โอเคครับผมนะครับ ก็เอาลงไปคั่วเลยคั่วจนมันสุกเลยฮะมันเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรนะสุกเลยแหละก็เวลาคั่วโจ๊กจะ หยอดลงไปนิดนึง ให้มันให้มันนุ่มอะเวลาโขลกมันจะเละง่ายแหลกง่ายนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่คุณแม่สอนแต่ ไม่รู้ว่าที่บ้านคนอื่นเขาทำแบบนี้หรือเปล่านะ โจ๊กจะคั่วทีละอย่างนะครับเพราะว่ากระเทียมเนี่ย มันจะมีความหนืดน้อยกว่าหอม ถ้าเราคั่วกระเทียมพร้อมหอมอะไรบางทีหอมมันสุกเกินไป เพราะว่ากระเทียมจะสุกยากกว่าหอมนิดนึงเพราะว่าผิวสัมผัสนะฮะเพราะว่าหอมเนี่ยเราหั่นแบบนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นมันจะค่อนข้างสุกง่ายแล้วก็มันจะมีความหนืดเหนียวเหนียว ก็เดี๋ยวมารอดูตอนกระเทียมสุกเลยแล้วกันครับแล้วก็มาใส่หอมอีกทีหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลาครับผมเพื่อนๆตอนนี้กระเทียมสุกแล้วนะครับเราก็จะตักมาพักไว้ก่อนให้มันเย็นนะครับมันจะได้ โขลกง่ายๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ คั่วหอมคั่วพริกต่อไปด้วย โอเค เดี๋ยวเอาเศษๆมันออกนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นหอมแดงนะครับ ลงไปคั่วให้สุกเหมือนกัน อันนี้ก็หยอดน้ำนิดนึงให้มันนิ่มครับ เดี๋ยวโจ๊กจะหั่นให้มันเป็นชิ้นบางๆนิดนึงเพราะว่าเวลาคั่วมันจะได้สุกง่ายๆนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมันไม่สุกถึงเข้าเนื้อใน โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ นี่นะครับพอหอมสุกเราก็จะพักไว้นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะไป โขลกกันดีกว่า มันจะหนึบๆนิดนึงนะครับหอม นะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราไปโขลกกันดีกว่านะครับ ระหว่างที่เราจะ เจียวกากหมูนะครับ เราได้คั่วพริกหอมแล้วก็ กระเทียมเนี่ยพวกนี้เอาไว้แล้ว ฉะนั้นระหว่างที่ที่เจียวกากหมูอยู่ครับโจจะขอตัวไปโขลกพริกรอโขลกเครื่องพวกนี้ครับรอมันจะได้ป่นพอดี หลังจากที่เราเจียวเสร็จเราจะได้มาผัดเลยนะครับตรงนี้จะขออนุญาตไม่โขลกให้ดูนะครับก็คือสามอย่างนี้ครับโขลกเรียงกันพริกกระเทียมแล้วก็หอมอันดับสุดท้ายนะครับผมก็ก่อนไปโขลกก็เจียวกากหมูทิ้งไว้นะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเป็นสื่อเป็นสื่อ แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ เอาลงไปเจียวเลยไฟกลางๆนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวโจ๊กขอเอาเวลาไปโขลกเจ้ากระเทียมพริกแล้วก็หอมที่เราคั่วไว้นะครับเสร็จแล้วเราจะมาผัดกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้โจ๊กก็เจียวกากมาจนได้ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะตักกากแยกออกมานะครับแล้วก็น้ำมันเราจะเอาออกเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับแต่ก็ใช้น้ำมันตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะตักส่วนหนึ่งมาผัดมันจะได้หอมเป็นเป็นน้ำมันหมูเนาะแต่เดี๋ยวล้างกระทะกันแป๊บนึงตรงนี้ก็ตักออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวล้างกระทะมาเตรียมตัวผัด หลังจากที่เราเจียวกากแล้วนะครับล้างกระทะก็ใช้น้ำมันที่ได้มาจากการเจียวกากที่เป็นน้ำมันหมูนะครับนิดหน่อยนะครับใส่ลงไปแล้วก็พริก กระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราคั่วไว้นะครับเอาลงไปผัดเลยนะครับผัดให้สุกเลยนะครับ นี่นะครับพอเริ่มสุกก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับเริ่มจาก น้ำมะขามเปียกนะครับที่เราละลายน้ำเอาไว้นะครับ ค่อยๆใส่ก่อนนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน ตามด้วยน้ำปลานะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับเพื่อนๆเขาเชียร์บอลกันอยู่หน้าบ้าน อย่างว่าครับวันอาทิตย์วันหยุดก็เชียร์กันปาร์ตี้นิดนึง นี่นะครับ หลังจากใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลาไปแล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสฉะนั้นต้องมีน้ำตาลมาตัดรสนิดนึง ตามด้วยมะเขือเทศครับ ที่ใส่มะเขือเทศลงไปก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะผัดให้มะเขือเทศมันสุกเละไปกับตัวหาน้ำพริกเราเลย ตรงนี้รสไฟอ่อนๆนะฮะเดี๋ยวมันจะ ไหม้ก่อนที่มันจะสุกนะครับ หลังจากที่เราผัดมาจนมันมันเละแล้วนะครับมะเขือเทศก็คือมันสุกเป็นเนื้อไปแล้วล่ะมันจะมีชิ้นๆอยู่บ้างไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าโดนความร้อนมันจะนิ่มๆลงไปเรื่อยๆปรุงรสแล้วเรียบร้อยก็ กากหมูนะครับที่เราเจียวไว้นะครับ ใส่ลงไปผัดเลย สูตรนี้คลุกกับข้าวอร่อยมาก เก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับใส่ตู้เย็นไว้สัปดาห์สองสัปดาห์ได้สบายครับ มันเป็นน้ำพริกกากหมูที่ ที่เป็นสูตรไม่แห้งอะครับมันจะเป็นครีมครีมเอาไว้คลุกกับข้าว จิ้มกับผักต้มเด็ดมากครับ เราจะได้มีชิ้นกากหมูใหญ่ๆกรอบๆแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำทานหรือทำขายครับใช้ชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับ อ่ารสชาติพริกแกงมันจะได้ซึมเข้าไปแต่ ถ้าโจ๊กทำทานเองเนี่ยโจ๊กชอบชิ้นใหญ่ๆเพราะว่า ชอบทานแบบมีกากหมูชิ้นโตๆโอเค ปิดไฟครับผมเป็นอันเสร็จ น้ำพริกกากหมูสูตรของยายโจ๊กเองครับสูตรนี้ น่าจะหาทานยากมากๆนะครับ เดี๋ยวส่วนผสมโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับก็เหมือนน้ำพริกทั่วๆไปเพื่อนๆลองทำทานดูครับติดขัดยังไงแนะนำติชมยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ